ยานหุ่นรถไถที่ได้ลง
ผมมาอยู่หลายเลย
เออเพียงเอวนี่ก็โยนขึ้นบุวิทคอยกันหึดแล้ว
สองข้างลงข้าง
บ้านท่วมหัว
เอาข้างเดียวก็ได้เอาไปสองข้างสามข้าง
โอ้ย เขาว่ามันหลายคนหลายน้อยแจ๊ะ
เอาข้างเดียว เออถูกไว้นั่นนั้นข้าง
อยู่ในคางนี่ไรว่าจะเจอสลิวในคางแล้วมันถึงหัวคน
ที่บอกโอ้มันหนาวแล้วกันก็บอก
ว่าหาเนี่ย มันสิว่านี่มันอยู่มันเป๊ะ
มันนะพัน
มันมาหากินปุ๋ยเด้
โอ้คนนี้จะปูหนาวนี่นี่
เอามาอีตายไปทำกับอีตาย
กินปุ๋ยยางแล้ว
ว่าไงนะคะอ้าวของซ้ำ แล้วกันยังยากขโมยน่ะ ยากดิคุยเมื่อก่อนเขาว่าอยู่กินยาว
อ้าว ไปยังไงเนี่ย
เอออยู่ไป นอน
เก็บมังกร
โอ้ยอย่าสู้กระเบือแล้วสัตว์นางทำยาแล้วโน่นโน่นไปกันทุกอย่าง
เขาที่ของนักกีฬา
อย่าคนที่ถ่ายที่ไหน
ไปทำงานบ่ทันเขาย่านเขาเบ็ดไงละมั้งไม่ได้ว่า ผู้ยางไว้เพื่อ อันที่เนาะที่หมอว่าพ่อละวะ ผู้ยางไว้เพื่อค่อยนี่ ครับ
เฮ้ยมาเก็บฟองนี้เสีย
สบายอยู่ได้เว้ย
จะยืมเอาตาเก็บโลก ได้ยินสุดง
เออแหละ ไอ้มันแหละที่ทางกูเอามันเตะเอาเงินเตะ
เออปูยางแล้วก็ปูยางแล้วก็เป็นของไม่นอกก็จบ
ยาง เออ
ยางสบายอย่างนึง
เออเขาได้แน่เนาะ
มันก็สบายอย่างนึง
แม่นอันนั่งมัน
ยาง ยางได้ผู้เดือนแม่น
ได้
อีหมอเอาโผพลังละบ่ะ
ทุกเขาใช้ไปตลอด
ครับนี่เนาะ
อีนั่นก็อันนั้นน่ะ
มักขี้กระดึน
รับยามัน
คักของมึง
อีนั่น มันหลายอี
บอกอีหมอน่ะมันเอาผู้
อีหมอน่ะผลกำลังเอ็ดอัน เอาท่อมอยู่นะนะหน่อย
เออ
และไม่ได้ฮู้จัก ว่าละเอาลูกเอาเต้าแล้วก็เพิ่นเอ็ดเป็น
โอ้นี่เจ้าผีเจ้าผีแรกมาเลยเนาะ
เพิ่นเป็นผู้ชายนะนะ เพิ่นเอ็ดเอาแม่นะนะเฮ้ย แล้วไม่ได้ฮู้จักว่าเยอะอัน
ว่าเออยกก้อนเจ้าเจ้า
ปุ๊อันนั้นแต่เยอะปุ๊อันนี้ ว้าวเพิ่นไม่ได้เว้าอะไรเยอะเอาลูกเอาเต้าก็เพิ่นเป็นผู้หญิง เพิ่นเอ็ดท่อมนะนะ แล้วที่ทางปุ๊บไหนเลย เยอะพวกมันค่อยๆนะเด้อให้เป็นผู้หญิง ใช้โอน พวกยางค่อยๆนะเด้อพวกอันนั้นค่อยๆนะเด้อ เอาเงินมาให้เขาพวกโอ้นะนะ เขาว่า
หาเอ็ดที่ดินนะเบื้องยางเขาได้เด้อล่ะเนาะ
เออได้
ยางกับลูกพัวแล้วเนาะ
ซื้อบ่หลายอยู่แล้ว
จ้า
ยางพวกเอา
เฮ้ยนี่นะมันยังมาเลย
มันเอ็ดผู้ชาย
ลูกพลัง มาเนาะ
เอ้า มือข้าเห็นเขา ทำลูกเห็นเต้าเขาก็ย่าปะยำลูกก็
นั่นเนี่ยเขาก็มีตายกรุงเทพหรอกมาที่บ้านนั่นที่เก้าเหรอ
ย่าเนาะหน่อยเนาะ เออเขาอยู่ไป
หาเงินเก็บไว้แล้วก็
เลยๆนะ
เออ
เนาะ
เอาแล้วมาเลยจะเวรนะ
เขาดีจ้างเนาะเฮ้ย
ทางชาวบ้านนี่ก็
ดูเหรอดูได้อย่างง่ายแหละก็รับอีกก็จ้างของพี่กัน
ก็เขา เนาะ
ได้ เออในความเข้า มันลบมาแล้วก็งอก็เงี้ยนะพูดแล้วโอ้ยพวกมันไหนเธอกันก็เล่ากองกับเข้า
มา
เขาใส่ง่ายนั่น ที่เธอกันแล้ว โย่ได้อยู่ได้อัน พวกปีมาแล้วได้แหละที่จ้า50,000กันนะถ้าเหรอ ถ้าเขาแบมือเอาเงินไม่ได้บ่ายเขาเลย
เออ
เราเห็นมันลกยาเขาแล้วแล้วมันก็ตายเสีย กำลังจ้อง
กล้วยเบี้ย
เจ้าพวกติด
กล้วยขาจี้ขาเคลื่อนมือนี้ง่ายใช่ป่ะ
แล้วก็ลุงก็ยังไม่โป้
อัน อันนั้นแหละได้
พวกประจานก็ยังไม่โป้
ไอ้จี้ใช่ป่ะ
ไปที่ก็ได้
โอ้กล้วยข้าวอยู่ในตะปูนไม้เลย
ประจานก็ยังไม่โป้
อันใด รถของคนชอบ
โอ้ ขาเคลื่อนพวกเขาเรา
มองแพงยังก็โอ้ยยางเอาเงินกับยางก็แพงมันก็แพงดู
เออ
เนาะเฮ้ย
เออ นี่แม่นอัน อยากก็นี่แม่นข้าวเข้าคุณบอกตุ่นค่ะ
ได้เบิดไปอย่างกันที่มือ
แต่
ข้าวเข้า
แล้ว
บ้
เลยอย่างแพงคือแต่เก้า30
านเราจะมี 25 26อยู่บนอยู่บน
ข้าว 30เนาะ เด้ บ้านกับคนและ ไถ่เขากันได้เด้อ
จากฮะ
จากไหน
กันเยอะอัน
ขายเยอะเบิดเลย
เท่าได้เงิน
คนซ้ายคนซ้ายตัวนี้บ่
เออ
เออตัวนี้เบี้ยนี่ตัวเคยนี่
น่ะน่ะ
โอ้ยเรียกคอยหลายทีเดียวละ
ว่าถ้าแล้วแต่ถ้าได้เงินก็เอส
เออ
เออบริงานเขาก็ยิงให้น้องเขาไป
ถ้าไม่ได้เงินก็
ว่าโคกก็ไถ่
ให้ดอก
เออเราได้รุ่นน้องไหน
แล้วก็หกได้ไถ่อันนี้น่ะ
บ่เอออันนี้ก็รุ่นน้องเราได้
ก็หกได้ไถ่น่ะเนี่ยไปหาบักบีดู
เฮ้ย
น้องเมื่อกี้
ก็หกรถไถ่ก่อน
ไม่บุกบีนี่รถไถมาไถแล้วโอ้โหไม่ได้ไถกิน
บักบีก็หกไถ่เออ
โอ้คนไม่ได้รถไถได้ทีได้
เออ
ว่าเนี่ยนะคนจะไม่ได้มาถ่ายเขาคนมาแก้ไฟให้กัน
เออประกอบผู้ตาย
เออ
เออคำเจ้าได้เวทไถ
แล้วก็
เฮ้ยรถทหารตัวนี้น้องนี่
เออแล้วแต่
ว่าหกไถ่ได้อยู่แถวเฮ้ย
กันเยอะตู่ได้เงินแล้วไม่ได้ว่าเหรอเห็นอัน
เอามาสอนรถที่มัว
ไอ้น้องเดียวเนาะ
นั้นก็เห็นไม่ได้อันนั้นก็ ไปหาคนใหม่นะเฮ้ยทีนั้นเอาก็ดี
ว่าหกได้มันก็มาเบียดเตะไข่ดิเตะเตะ
เออมันได้ธุระไป
ก็บอกว่าไถ่เท่ากันไม่ได้หึงด้วยมันก็
เตรียมตับ
จะได้แพ้
ว่าแล้วเนี่ย
มาไปเรื่อยนะปั่นเดียวเดี๋ยว
อยากช่วยนี่รถมันเยอะ ชวนนะ ได้แล้วเราใส่น้อยนะเฮ้ย
เพื่อนหัวมันอยู่เวลา
น้ำลาย เนาะ ชุดแบบยัดชุดกัน กันไม่เคยแค่นี้แบบตุ๊กก็ใส่แล้วทนุนเนาะแม่ เอาตกรถไถไม่อีน้องยันตกที่ไหนกันไม่ถูก
ไป นี่มันจบ
ฉันก็กันก็ไม่ได้ว่ารถไถไม่เฮิร์นมาขาดเบิดเนาะ ของลูกปาก
ไทยเพื่อ
เออมันอันนั้น
เฮิร์นมันออกบนลุย
เหินมันออก
เฮิร์นมันก็ลงประทับปัจจุบันใจ
ครับเยอะ
กูออกเบิดเลยนะบอก
นี่นะ
อันนี้มันออกบนเลยละนี่อันนี้มันน่ะและโหลทวน
นี่นะดีเยอะ
แต่
โหลทห้าวมันในนี้ละนี่
นี่ได้เยอะ
เป็นแข็งเลยสิ
อันคืนมันก็ออกบนลุย
แล้วก็คูลงไปนะ
รถไถลุงปากและโคโลโคโลกันรู้จักทุกกันโคโลกะ
ป่านนั้นป่างนั้นน่ะ
โอ้
ฝากนั้นนะ
กันก็ยางไม่ได้เลยเนาะ
คูไปน้ำรถไถ
และฉันกัน
อาไกอยู่ไหนหลายคนแค่นั้นค่ะ
ดูไทยลูกป่า
เขาเว้าหนักเขา
แพงหักหาเขารอดแล้วบานอื่นเนาะเฮ้ย
อัน เขาเว้าหนาอันพอผู้เทียมหนักนอนถือเจ้าบ่ตายเรา ไปเรื่องหลักไปเอาเดี๋ยวไปเอาเทียมผม
เออ ไม่พลาดไม่พลาด
แรกกันก็เมยุดดูก็ยางได้
เบิ่งป่าเนี่ยว่าเราบอกพื้น
เราเลยบอกกันที่บ่ยางนะคนนะเด็กแค่คน
เอาเจ๋ง
เออ
เรียสบายนะสบายเรื่องให้จะฟังเสียงอยู่ไหน
เอาก็ธรรมดาละ
เอาสู่ยังตันที่ทันใดอยู่
ไว้ฟ้าเรื่อยๆรู้รู้เรื่อยเลย มาก้มลงเอา
เยอะ
หน้าดู
นะมันแล้วก็
พระเจ้า
มันโดกมันใหญ่
มันแคบเลย
เอาไปมาที่กูหาพยายามฆ่าอีกคิดกฎหมาย
เออ ก้มลงเลยป๊อก
ได้พยายามแบบคุยไปข้างนอก
เป็นเนื้อดอกหมู่บ้านรู้
งั้นอยู่ได้เฮ้ย แต่ข้าแต่เท่าคนไม่ได้ขี้ค้านนะ
เฮ้ยมันเรื่อง
กันเช้าได้สักนี้นะ
เอาเรื่องน้ำแล้วกับนี้จ้ะ
ก็ไป
ทางเรื่องคุยหลายกับโย่ให้แล้ว
เอา รถไถวิ่งวันวิ่งวันแล้ว กันแล้วเบิ้งโทรศัพท์โว้ย
เอาเลยเดี๋ยว
ตีซี่ก็ได้หมดเลยไปเก็บยาง
นี่แล้วนี่แล้วลูก
เก็บหัว
นี่
เห็นที่รถ
นี่
เอออีรถพอ
ต่อไปก็จะ
ก็เลยบอกฮุออกมาแต่เช้าค่ะ
เรา แค่ความ
แม่ ฟังความเพิ่นน่ะกินข้าวกินน้ำเก็บและคอย
ธรรมดาเราไม่งาเพราะไหม
รถเก็บร้อนและ คอยเยอะเก็บหน่อยค่อย เนี่ยนี้เนี่ยเห็นมันเก็บและมันได้มาเอาหูคนนก เรียบร้อยไว้แล้วนะ นี่ป้านะ เก็บแต่เช้าก็ได้ว่าแห้ง
ได้
มันเน่า
วันยาม
เออ มันก็ไปกล้าเลย
บางเดียวขาจุกเจอแล้วก็ปรับเงินอย่างเงี้ยโอ้
แม่เนี่ยไป
ไลค์แชร์
เก็บเงิน
สารเจ็บสีเดี๋ยวก็
ไลค์แชร์นะครับ
ไป เอา
เก็บเอาเด้อทาย
เขาคลิปดีครับ
ว่านี่ก็ยังดี
นะครับคนครับ
จ้าลงมาไว้นี่หลาย
แล้วกันหานี่ได้ไปเลย
เออ
เรียกระวังเงินเอง
ทำเงินขายมะขามเนี่ยเงินขายยาเงินขายมันเขา
ไลค์แชร์กันเลย นะครับคนครับ
รถที่เห็น
เรื่องอะไรกันเนาะ